สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ O K ThaiLand Channel จะเข้าครัวสักวันกัน <laughs> อันนี้เป็นรอบบริเวณครัวนะครับ ห้องครัวของผมนะครับเนี่ย ห้องครัวที่แสนจะน่ารัก <laughs> เนี่ยนะฮะ ก็อยู่ลักษณะแบบนี้แหละนะ มีทุกอย่างอยู่ที่นี่นะครับ ข้าวข้าวกินข้าวเหนียวนะวันนี้ เดี๋ยวจะทำเกาเหลาก่อนเมื่อกี้ไปซื้อเกาเหลาที่ ที่ไหนนะ ในโรงพยาบาลสองเจ้านี้อร่อยนะเกาเหลาป๊อกป๊อกอ่ะ เป็นเออร้านก๋วยร้าน เป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก <laughs> ขออภัยนะครับ ไม่ใช่เกาเหลาป๊อกป๊อกนะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะครับ ผมก็ เป็นขาประจำเขานะแต่อร่อยนะเจ้านี้ ดูข้างในเกาเหลาเขานะครับอันนี้ห้าสิบบาทซื้อมา ผมยังไม่ได้ปรุงนะเดี๋ยวจะปรุงทีหลัง นี่นะ เกาเหลาป๊อกป๊อก เอาผักเข้าใส่ เดือดแล้วผักก็ใส่ เดี๋ยวนะ ช้อนอยู่ไหนช้อน ช้อนอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ช้อนทัพพีแล้วทัพพีไปแล้ว นะฮะ คน ซ้ายคนขวาเข้าไป ครับนี่ก็เป็นสถานที่ ดื่มเหล้าของผมนะพี่น้อง <laughs> นี่นะฮะผมยืนกินนะพี่น้องนะครับ ยืนกินนะครับ อ่า นี่บริเวณ ที่ดื่มเหล้าผมเดี๋ยวผมจะซื้อไม้หินอ่อน เอามานั่งกินอยู่ตรงนี้แหละนะแต่วันนี้ ผมยังไม่ได้ซื้อไม้หินอ่อนเดี๋ยวผมจะยืนกินนะ <laughs> ที่ดื่มเหล้าอยู่ตรงนี้นะครับ กับแกล้มก็อร่อยพี่น้องนะโอ้โหหอมกลุ่นเลยผมทำเสร็จแล้วปรุงปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะอันนี้เหล้านะครับเหล้าขาวนะ นะครับ เหล้าขาวได้มาตรฐานเหล้าขาว ที่เสียภาษีแล้วนะครับไม่ใช่เหล้าขาวที่เออที่เขาขายเป็นถุงชาวบ้านเขาแอบ ทำแอบขายกันถุงละสามสิบบาทไม่ใช่นะ อันนี้ขวดหนึ่งหกสิบบาทนะหอมเหล้าหอมเลยนะฮะหอมพิเศษนะ เอออันนี้ก็เป็นเกาเหลาครับพี่น้อง เกาเหลา นะอร่อยนะพี่น้องนะ นะครับ นะวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับ เออวันนี้ก็ เกาเหลาพี่น้องเกาเหลา ดูซิมก่อน วันนี้ผมมาดื่มเหล้านะอาทิตย์ละครั้งนะครับพี่น้องกิน อืมอร่อย เกาเหลาในโรงพยาบาลเอ่อ สองจังหวัดแพร่เอ่อ <coughs> ขออภัยนะ ที่โรงพยาบาลสองอะ อำเภอสองจังหวัดแพร่นะ แม่ค้าเกิดเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆแต่ที่ผมซื้อเป็นเกาเหลามา เจ้านี้อร่อยนะครับแนะนำเลยถ้าเข้าไปในโรงพยาบาลสองซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็มีเหล้านะครับ เหล้านี่ก็ แถวอำเภอสองก็มีนะฮะที่แถวสะเอียบนะ แถวสะเอียบแถวป่าเราเนี่ย ตำบลสะเอียบนะเขาจะทำกันนะ เป็นเหล้าที่ถูกต้องได้มาตรฐานนะครับ ก็ถ้าท่านมีงานมี ไม่ว่าจะเป็นงานขาวดำงานเทศกาลขึ้นบ้านใหม่งาน บวชนาคเนี่ยนะฮะ ไป หาซื้อได้เลยนะครับราคาส่งที่ บ้าน สะเอียบนะฮะ เขามีบ้านมาบ้านเอ่อ สักทองก็มีนะไม้สักทองเลยอะไรเนี่ยนะผมจำไม่ค่อยได้ผมไม่ได้ไปนานนะสะเอียบนะ แต่เหล้าของเขานี่จะเป็นโรงงานขนาดกลาง นะครับเป็นโรงงานที่เอ่อ ได้มาตรฐานนะนะฮะเขามีเครื่องวัด ดีกรีมาตรฐานเลยนะครับหอมอร่อยนะเหล้าสะเอียบนี่นะฮะ อันนี้ก็หอมเหมือนกันนะนี่นะเหล้าหอมผมครับ อืม อร่อยครับพี่น้องอร่อย <laughs> ผมมันเหงาไว้ครับนะผมอยู่คนเดียวนี่มันเหงาเลยพี่น้องนะ ต้องหาอะไรมากินด้วยนะ หรือมันเครียดมันจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วมันจะไปกันใหญ่เลยพี่น้องนะสมัยนี้นะครับเครียดไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้านะครับ อืมอร่อย รส รสเผ็ดเผ็ดหวาน เค็มนิดๆนะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้ออันนี้เนื้อสด เป็นเนื้อรวมนะครับเป็น เป็นตับก็มีนะนี่ตับ จุ๊บเนี่ยตับนี่เห็นเนาะตับ <laughs> ตับแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นนะลูกชิ้นปลาก็มีมันมันจะรวมกันอยู่ข้างในนี่แหละ ผมชอบแบบนี้แหละ นะถ้ากินเมาแล้วก็ บางครั้งก็เคลิ้มๆก็มีอารมณ์ดีก็จะตีกลองดีนะ อ่า <laughs> ผมนี่มันคนโรแมนติกนะพี่น้องนะอืม ก็ทำไปอย่างนั้นแหละพี่น้องนะคลายเครียดไป นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเที่ยวที่แก่งเสือเต้นนะ ที่แก่งเสือเต้นนี่ เขา เขาไม่ได้สร้างนะพี่น้องเนาะ ครับบางบางขั้นบาง คนนะครับที่อยู่ทางใต้ทางอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ไล่ลงไปจนถึงสุโขทัยถึง เอาละอำเภอศรีสำโรงปีนี้นี่โดนท่วมเลยโดนน้ำท่วมนะพี่น้องนะ แต่ผมจะพูดถึงเรื่องแก่งเสือเต้นวันนี้แต่ว่าจะไม่ปลุกผีนะ เพราะผมเป็นกลางนะผมพูดกันนะนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอสองนะครับก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกันนะแต่แถวบ้านหนุนใต้เนี่ยปีนี้ ข้าวโพดเสียหาย เยอะเลยนะครับ เสียหายมาก ถูกน้ำป่าไหลหลากมา บางท่านก็จะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วอีกอีกประมาณสักสักเดือนเอออีกประมาณสักสิบห้าวันอย่างนี้จะได้เก็บเกี่ยวข้าวโพดเป็นเม็ดสีส้มแล้วเห็นไหมถูกน้ำป่าพัดหายไปหมดเลย แถวๆนั้นเขาก็อยากให้สร้างนะครับแต่ว่า สมัยที่ผมเป็นเด็กในแก่งเสือเต้นผมได้ยินรัฐบาลจะสร้างมาหลายครั้งแล้วนะ นะรัฐบาล สมัยนั้นน่ะ เขาพยายามที่จะสร้างแต่ก็เป็นช่วงหาเสียงเขาอะนะ พอถึงเวลาหาเสียงก็มานะ พอจะสร้างแก่งเสือเต้นให้ประชาชนอย่างงู้นอย่างนี้นะ พอได้เป็นแล้วก็หายเงียบกริบเลยนะสมัยนั้น พอจะจะสร้างจะสร้างอีก ก็มาเจอทหารปฏิวัติรัฐบาลเขาก็พ้นวาระไปนะครับครบรอบ ห้าปีไปใช่ไหมฮะเขาก็ พอเขาไม่ได้เป็นนะครับทหารปฏิวัติอีกก็จบกันเลยทีนี้แก่งเสือเต้นก็ไม่ได้สร้างสักทีพี่น้องนะ ตอนนั้นผมเป็นเด็กนะอายุประมาณสัก สิบหกสิบเจ็ดอย่างเงี้ยก็เป็นวัยรุ่นแล้วไม่ใช่เด็กเนาะ ก็ได้ยินเขาจะสร้างนะ นะครับสร้างภาพยนตร์สร้างอะไรขึ้นมาปลุกระดมกัน รัฐบาลเขาอยากจะสร้างแต่ก็ ทางเจ้าของพื้นที่เขาแถวแถวเสียบแถวแถว บ้านป่าเราแถวนี้เขาก็ไม่ให้สร้างหรอกครับนะก็เป็นพื้นที่ของเขานะ นะครับเขาก็ไม่อยากให้สร้าง เพราะว่าพื้นที่ ไม้สักเนี่ยอยู่ที่ อำเภอสองก็มีจุดเดียวแค่นี้นะฮะ ก็จะหมดอ่ะถ้าสร้างก็น้ำก็จะท่วม ชาวเสียบก็ต้องอพยพออกจากพื้นถิ่นนะครับพื้นที่เขาเขาก็หวงไว้เป็นธรรมดาเนาะถิ่นใครถิ่นมันยังไง เขาก็ไม่อยากจะจะจากถิ่นเขานะครับ ก็มีทาง เอ็น จี โอ ทาง ผู้ที่เขารักบ้านเกิดนะนะเขาก็ไม่อยากจะจากจะทิ้งจากทิ้งฐาน เอ่อบ้านเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็เห็นใจเขาเนาะ แล้วก็ ที่สะพานพระบางดิน ปีที่ผ่านมา ถล่มนะฮะสะพานข้าม ระหว่างอำเภอสองไปทะลุบ้านบางดินนะแล้วก็ผ่านเข้าไปที่ทางสี่เลนนะ เส้นทางสายเอเชีย สะพานแห่งนี้ก็ถล่มเลย นะครับดีนะครับที่ไป ไม่มีคนสัญจรไปมาพลุกพล่านนะนะ ถ้าไม่งั้นก็ต้อง อาจจะ เกิด อะไรเขาเรียกอะไรโศกนาฏกรรมเนาะ นะครับอันตรายมากนะสะพานเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้อง เขาสร้างสะพานเนี่ยพอถึงฤดูน้ำท่วมฤดูฝนเนี่ย จะไปพาลูกพาหลานไปทำเซลฟี่ถ่ายเซลฟี่หรือทำอะไรกันไปดูน้ำอย่าอย่าไปทำนะครับเดี๋ยวนี้นะ สะพานเขาจะจะทำมาเป็นเขา เขาทำมาเป็นท่อนเป็นท่อนนะพี่น้องเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วก็เอามาประกอบกันใช้รถเครนยกขึ้นนะฮะ แค่นั้นนะ นะครับ สังเกตเห็นนะครับถ้าน้ำท่วมเยอะๆเลยเสาสะพานมันจะไหวไงบนสะพานมันจะไหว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  นะ นะครับ ก็ระวังบอกให้ลูกให้หลานนะเด็กๆด้วยส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะเขาก็จะชอบไป ถ่ายเซลฟี่ถ่ายรูปกันนะ หารู้ไหมว่าอันตรายมากนะครับถ้าถล่มลงมาก็ ตายเลยนะครับใครก็ช่วยไม่ได้นะ อย่างผมเห็นผมก็ช่วยลงไปช่วยไม่ได้เพราะน้ำมันเยอะไงไม่มีใครช่วยใครได้นะครับได้แต่มองตาปิดๆนะฮะ มีความสุขครับพี่น้อง <laughs> ก็เอาเรื่อง เอ่อการจะสร้างไม่สร้างแก่งเสือเต้นนี่ก็อยู่ที่ผู้รู้นะฮะอยู่ที่ ก็น่าเห็นใจเนาะ ครับสำหรับท่านที่ถูกน้ำท่วมนี่ก็น่าเห็นใจนะพี่น้อง น่าเห็นใจมากนะครับ สงสารเขานะครับ สมัยนี้น้ำป่ามันมันหลากเร็วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวช่วงฤดูฝนนะครับผมจะลงคลิปนะครับ นะพี่น้องก็ ติดตามช่อง O K ThaiLand Channel ผมได้เลยช่วงถ้าถึงฤดูฝนนะพี่น้องนะ ผมจะอยู่ข้างบ้านผมจะอยู่ข้างๆฝายแม่น้ำยมเนี่ยนะ นะครับผมเอารถมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวก็ถึงละ แล้วข้างฝายแม่น้ำยมเนี่ยนะเขาจะมีระดับน้ำนะพี่น้องนะเขาจะมีระดับน้ำบอกนะตั้งแต่เท่านั้นเท่านี้เท่านี้ขึ้นขึ้นมา ระดับน้ำนี่ผมแกะรอยแล้วปีที่แล้วเนี่ยนะถ้า ฟังให้ดีนะฮะน้ำถ้าน้ำท่วมถึง ระดับน้ำร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยนะ ขึ้นมาถึงระดับ ร้อยแปดสิบเอ็ดนี่น้ำท่วมจังหวัดแพร่แล้วนะฮะ ถ้ายิ่งขึ้นมาร้อยแปดสิบสองเนี่ยคือท่วมวัดจอมสวรรค์เลยเห็นไหมฮะที่วัดจอมสวรรค์ถูกน้ำท่วม ก็อยู่ที่ประมาณร้อยแปดสิบสองนะครับระดับน้ำนะเขาจะมีระดับน้ำวัดเห็นนะที่ ฝายแม่น้ำยมนะฮะ ปีหน้านี้ถ้าถ้ามีฝนนะฮะฤดูฝนเนี่ยถึงฤดูฝนแล้วก็มีฝนตกประมาณ สามวันสามคืนอย่างเงี้ยนะนะครับน้ำฝนตกแบบกลางๆไม่ต้องว่าตก แบบ มาหือมาตกแบบหนักๆนะไม่ใช่นะตกกลางๆนี่นะตกตลอดวันตลอดคืน ประมาณสักสามวันนี่นะ น้ำมันจะท่วมแน่นอนเลยนะครับพี่น้องต้อง เก็บเลยเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงๆไว้เลยใครที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับต้อง นำไปฝากเพื่อนฝากญาติพี่น้องที่อยู่ <coughs> ก็ไปนะที่อยู่ตามที่สูงๆอ่ะเอาไว้ไม่งั้น ท่านมันมันจะ พอถึงน้ำท่วมมันไหลหลากเข้าไปแล้วมันจะ เราจะได้รับความเสียหายนะต้องป้องกันไว้ก่อนนะพี่น้องนะ นะครับตามประสบการณ์ที่ปีที่แล้วที่ผมได้ศึกษาไว้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องของผม O K ThaiLand Channel นะนะครับ เพราะว่าผมแกะรอยแม่น้ำยมได้ละตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะพอถึงฤดูฝนนะผมก็จะลงทุกทุกชั่วโมงอะลงคลิปอะ เพื่อที่จะให้ประชาชนชาวจังหวัดแพร่อำเภอเมืองแพร่ได้ ได้ติดตาม สถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ปีนี้นี่หนักนะพี่น้องในแถวเชียงรายก็ก็เยอะนะเชียงรายเนี่ย โดนเยอะเลยนะ ได้รับความเสียหายนะครับ พวกคนที่อยู่ตาม ภูเขาตาม ดอยบนดอยนะพวกบงพวก ชาวเขาอะยังได้รับผลกระทบเลยนะฮะ สมัยนี้มันป่ามันหมดแล้วพี่น้องนะป่าไม้มันไม่มีแล้วนะครับจังหวัดแพร่นะ ทั่วภาคเหนือไม่ใช่ว่าเฉพาะจังหวัดแพร่ละ ทั่วภาคเหนือนี่ป่าไม้มันมีแค่สองข้างทางใช่ไหม พี่พี่น้องขับรถไปสองข้างทางพบแต่ต้นไม้ต้นสักอ่ะ ก็แค่นั้นแหละนะข้างในป่าจริงๆไม่มีหรอกนะมันหมดแล้วนะ มันตัดกันไปหมดแล้วไง ฝรั่งเข้ามาประเทศไทยโอ้ my god นะ <laughs> เห็นต้นไม้ต้นสักข้างถนนนะครับ แต่ความจริงมันมีแค่นั้นจริงๆนะใช่ไหมฮะ ก็มีอยู่ทุกภาคนะฮะนะ เราก็ต้องอย่าไปตัดไม้กันเยอะนะถ้า ท่านยังคืนตัดไม้กันพวกเรายังไม่อนุรักษ์ป่าไม้ไว้นะเดี๋ยวก็ลูกหลานของเราจะลำบากกว่านี้อีกนะ มันจะเป็นน้ำป่าไหลหลากนะนะ น้ำป่าที่มันถ้ามันหลากมาเนี่ยมันเอาโคลนเอาตอไม้นะ ที่คนตัดออกไปไม่หมดนะ นะที่มันแห้งแล้วมันก็น้ำป่าก็จะเซาะออกมา เข้าไหลเข้าสู่บ้านของเรานะครับ ใครหนีทันก็ทันใครหนีไม่ทันก็ ก็ต้องจบลงนะชีวิตได้จบลงลงเลยนะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะนะครับว่าเออ เราจะสมควรที่จะสร้างไหมเนี่ยแก่งเสือเต้นอย่างเงี้ยบางท่านก็บอกว่าเอออยากจะให้สร้างนะ แต่ก็คงจะ มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วพี่น้องนะผมนี่ก็อยู่เป็นเป็นกลางนะผมไม่ได้ปลุกผีขึ้นมานะพี่น้องนะแต่ผมอยากจะฝากบอกให้พี่น้องว่าพอถึงช่วงฤดูฝนเนี่ย เราไม่มีเขื่อนรองรับนะ พอไม่มีเขื่อนรองรับนี่ น้ำป่ามันมาไว สมัยก่อนนี่น้ำท่วมนี่มันจะมีเอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรมีป่า มีต้นไม้กันไว้ไม่ให้น้ำมันไหลไวไงมันจะไหลเอ่ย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 มา ท่วมท่วมก็ท่วมได้แต่ว่ามันไม่ได้รับความเสียหายนะ มันได้ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้าน อย่างมากมายเหมือนปัจจุบันนี้นะครับปัจจุบันนี้ไม่ได้นะพี่น้องนะครับ ท่านพอถึงฤดูฝนนะท่านอย่าไปท่านต้องคอยติดตามพยากรณ์อากาศนี่แม่นเลยนะนะครับแต่ว่าข่าวออนไลน์นี่จะดีนะข่าวทางราชการนี่มันช้าครับพี่น้อง นะมันช้ามัน มัวทำอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ <laughs> สู้ข่าวทางเฟซทางไลน์เนี่ยจะดีกว่านะ นะครับเออปีที่แล้วผมก็ออกเตือนไปนะ ออกข่าวชักชวนให้พี่น้อง เออเชิญชวนให้พี่น้องเฝ้าระวังเนี่ยนะบางท่านก็ เออเชื่อก็โอเคไปบางท่านก็ ยังยังไม่เข้าถึงข่าวสารนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง คอยติดตามช่วงฤดูฝนปีหน้าเนี่ยเป็นหลักเลยนะพี่น้องนะนะครับอันตรายมากนะครับช่วงนี้เพราะมันไม่มีเขื่อนนะนะ สร้างก็ไม่ได้นะไม่ได้แล้วนะครับ สร้างก็สร้างได้อยู่แต่ว่า คือคนเห็นต่างเขาก็เยอะนะ คนที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ไม่อยากออกจากที่ผมพูดนะ นะครับเขาได้สร้างหลักปักฐานไว้เยอะแล้วนะ เขาอยู่กับป่ากับภูกับดอยนะครับเขาก็อยู่ของเขาไปอย่างนั้นแหละ นะปลูกข้าวโพดปลูกอะไรไปตามเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเขาส่งลูกส่งหลานเขาเรียนหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่ใครพื้นที่มันนะครับใครเขาก็ไม่อยากออกหรอกครับนะ เออ แล้วรัฐบาลก็ จะหาที่ดีๆถ้าเขาออกไปเขาจะหาที่ดีๆให้เขาอยู่ได้ไหมเออแล้วคุณจะให้ค่ารื้อถอนเขาเท่าไหร่ใช่ไหม ดังที่ใจเขาต้องการไหมอย่างเงี้ย นะ คุณจะจ่ายเงินสดให้เขาไหมอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเคยพูดไว้ คุณจะเงินเดี๋ยวก็เป็นช่วงเราเป็นล็อกเป็นล็อกจ่ายไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนะพวกที่คอยจะฉกฉวยเอาผลประโยชน์ก็มีนะอ่าหน่วยงานราชการนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยเดี๋ยวนี้นะ อืมร้อยละหนึ่งร้อยละสองร้อยละสิบก็มีนะ <laughs> ถ้าไม่เอาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่เอาดีกว่านะ ตัดไฟเสียแต่ต้นลมนะนะครับไม่สร้างหรือจะจะสร้างก็อยู่ที่ ทั้งสองฝ่ายนะฮะทั้งสองฝ่ายรัฐบาลกับฝ่าย ชาวบ้านเขานะครับ สำหรับผมนี่ก็พูดมาก็เป็นกลางเนาะนะครับไม่อยากจะทำความที่ว่าอยากจะให้เขาหาว่าผมนี่ไป อย่างโน้นอย่างนี้กับเขาไม่ใช่นะครับอันนี้คือว่าเราคุยกันเรื่องเรื่องของ ชาวบ้านนะฮะชาวบ้านนะนะครับอืม ให้พี่น้องได้รับชมได้ได้ตื่นตัวกัน นะครับได้ตื่นตัวถึงฤดูฝนเนี่ยนะฮะ ช่วงฤดูฝนนี่คอยติดตามช่องผมได้เลยนะครับ O K ThaiLand Channel เนี่ยผมจะคอย เอ่อ ทำคลิปนะครับลงช่อง YouTube นะครับ ให้พี่น้องได้ ได้รับชม ตามสถานการณ์ทุกชั่วโมงเลยนะครับถ่ายโหลดลงคลิปถ่ายถ่ายถ่ายไป เผื่อถ้าน้ำถึงระดับนี้แล้ว ถ้าผมเตือนบอกว่าให้เก็บข้าวเก็บของนะพี่น้องต้องเก็บเลยนะฮะมีของมีค่ามีอะไรเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่มันเป็นของเครื่องจักรกลหนักๆต้อง เอาไปไว้ที่อื่นนะต้องที่มันยากๆนะ ครับถ้ามันได้รับ ความเสียหายมาแล้วมันมันเราจะหมดเงินเยอะนะครับก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะพี่น้องนะก็ขอให้พี่ป้าน้าอาชาวจังหวัดแพร่ชาวสุโขทัยชาว เอ่อศรีสำโรงแถวแถวเอ่ออะไร ผมก็ไปบ่อยนะแถวสุโขทัย นะครับพี่น้องแถวแถว ที่ว่าไล่ๆลงไปเนาะแถวพิจิตรแถว ที่อยู่สองฝากฝั่งแม่น้ำยมก็ขอให้ท่านก็ อย่าไปต้องไปตกใจระแวงอะไรนะครับขอให้ท่านจงโชคดีนะฮะพี่น้องของเราเราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้ายังไงก็ไปติดตามช่องของ O K ThaiLand Channel นะครับก็ สุดท้ายก็ขอกราบสวัสดีครับ